ที่นี่มีครูบาอาจารย์หลายท่าน ที่สามารถจะเป็นกัลยาณมิตรให้กับพวกเราได้ ที่จริงถึงแม้ที่นี่จะไม่มีครูบาอาจารย์อยู่ เพราะว่าบางครั้งท่านก็มีกิจนิมนต์ไปที่นั่นที่นี่ พวกเราก็ต้องรู้จัก อยู่ด้วยตัวเองให้ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพระแม่ชีหรือโยม อย่าไปรอพึ่งพาคนอื่นมากนัก เพราะว่าเราก็โตกันแล้ว ไม่ใช่ว่าต้องมีคนที่เป็นครูบาอาจารย์หรือผู้ใหญ่มาคอยกวดขันพวกเรา เราถึงจะกระตือรือร้น ต้องรู้จักครองตนให้ได้นะ แม้ว่าจะไม่มีครูบาอาจารย์มากวดขัน หรือว่ามาคอยตรวจตา แต่ว่าเราก็สามารถที่จะครองตน หรือว่ากวดขันตนเองได้ โดยที่ไม่ต้องรอให้มีผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์มา เพราะเราไม่ใช่เด็กกันแล้ว จริงอยู่นะไอ้เรื่องการภาวนาเนี่ย บ่อยครั้งมันก็ชวนให้น่าเบื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใจมันก็จะคอยหาข้ออ้างเพื่อที่จะทิ้งการปฏิบัติ ถ้าไม่มีกรอบมาคอยกำหนดก็จะปล่อยตัวปล่อยใจ หรือว่าปล่อยให้กิเลสมันชักนำชักพาไป ต้องถามตัวเราเองหรือเตือนตัวเราอยู่เสมอนะว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร หรือว่าอะไรเป็นเหตุจูงใจที่ทำให้ฉันมา มันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะที่คนเราเนี่ยจะต้องครองตนให้ได้ ไม่ต้องรอให้ใครมาสั่ง ไม่ต้องรอให้มีคนมาจำจี้จำชัย แม้จะอยู่คนเดียว ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ คนเราเนี่ยถ้าหากว่าเราครองตนไม่ได้นะ มันก็จะเป็นทาสของสิ่งแวดล้อม เป็นทาสของสิ่งต่างๆมากมาย เป็นทาสในที่นี้หมายถึงว่าจิตไม่เป็นอิสระ ขึ้นลงหรือสุขทุกข์ไปตามสิ่งภายนอก จะเป็นสิ่งแวดล้อม จะเป็นเหตุการณ์ หรือการกระทำและคำพูดของผู้คนก็แล้วแต่ คนเราเนี่ยถ้าว่าเราไม่สามารถจะครองตนได้ เจออะไรมากระทบนะ ใจก็กระเพื่อม กระเพื่อมขึ้นก็แล้วไปนะ แต่ว่าถ้ามันกระเพื่อมลง หรือเกิดความทุกข์ขึ้นมานี่แย่เลย เราต้องสามารถพึ่งตนให้ได้ ก็พึ่งตนเนี่ยนะ มันไม่ได้หมายความเพียงแค่ว่า ทำมาหากินได้โดยตัวเอง พึ่งลำแข้งของตัวเอง อันนั้นก็สำคัญอยู่นะ แต่ก็ยังไม่สำคัญที่สุด แต่หมายถึงว่าเราเนี่ยมีจิตมีใจเป็นที่พึ่งได้ ไม่ใช่แค่มีลำแข้งเป็นที่พึ่ง นะหรือที่เราพึ่งลำแข้งของตัวเองได้ ต้องมีจิตใจเป็นที่พึ่งได้ หรือผู้อย่างนี้คือว่ามีใจเป็นมิตรนะมีจิตเป็นเพื่อน ถ้าเราไม่มีใจเป็นไม่มีจิตเป็นเพื่อนเนี่ย น่ากลัวนะเพราะว่าใจนี่มันก็อาจจะกลายไปเป็นศัตรู กลายไปเป็นอริเป็นปฏิปักษ์กับเราได้ เรื่องอันนี้เนี่ยเราสังเกตได้ไม่ยากหรอก อย่างเช่นเราอุตส่าห์มาที่นี่เพื่อมาทำความดีเพื่อมาทำสิ่งที่ผู้รู้สรรเสริญนะตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาพระอรหันต์ทั้งหลายก็สรรเสริญ มารักษาศีลมาเจริญภาวนา แต่ว่าพอมาทำได้ไม่กี่วันหรือบางทีไม่กี่ชั่วโมง มันเบื่อแล้ว ใจมันเบื่อหน่าย ใจมันไม่อยากจะทำแล้ว บางทีมันก็ฝันฟุ้งปรุงแต่งไปต่างๆนานา มีข้ออ้างต่างๆมากมายนะที่จะให้เราเลิกปฏิบัติ ตั้งใจจะมาหนึ่งอาทิตย์พอมาได้แค่สองวันก็มีข้ออ้างว่ามีงานด่วนต้องทำ บางทีก็ อ้างลูกอ้างพ่อแม่ ท่านไม่ค่อยสบาย หรือลูกนี่ก็ยังเรียกร้องยังต้องพึ่งพาเรา อยากกันนั้นเลยนะกลับบ้านดีกว่า อ้างว่าจะไปดูแลลูกอ้างว่าจะไปให้เวลากับพ่อแม่ หรือบางทีก็บอกว่าเอ้ยเรายังมีเวลาค่อยปฏิบัติตอนแก่ก็แล้วกัน อันนี้ไม่นับนะความว้าวุ่นในจิตใจระหว่างปฏิบัติ ทำให้การปฏิบัติกลายเป็นเรื่องทุกข์ทรมาน ที่จริงมันไม่ค่อยทรมานอะไรมากนะอาจจะเป็นแค่เบื่อ แต่สำหรับหลายคนความเบื่อมันก็มากพอที่จะทำให้เกิดอาการทรมานทุกข์ขึ้นมา ทำให้เป็นอุปสรรคกับการปฏิบัติ ใจมันไม่ไป เหตุผลมันก็บอกว่าการปฏิบัตินั้นดีแต่ใจมันไม่ไป อันนี้เราใจนี่มันคอยมาเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เราทำความดี อันนี้ไม่นับนะ เวลาเกิดเหตุร้าย หรือเหตุที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นมา ใจนี่แหละที่มันจะทำให้เราทุกข์ เช่นพอมีคนแค่ต่อว่าด่าทอ ใจมันก็เก็บเอามาคิด เอาคำพูดของเขามากรีดแทงซ้ำเติมตัวเราให้เป็นทุกข์มากขึ้น เวลาเสียทรัพย์เงินหายถูกโกง ก็ใจนี่แหละที่มันเอาแต่คร่ำครวญ ตีโพยตีพาย หรือคับแค้น จนกระทั่งกินไม่ได้นอนไม่หลับ อันนี้เรียกว่าใจเนี่ยมันกลายมาเป็นศัตรูกับเรา ใจเนี่ยมันกลายมาเป็นศัตรูกับเรา บางคนเนี่ยอาการหนักนะถึงขั้นว่า มันมีแต่ความคิดคับแค้นหรือความรู้สึกจมดิ่งอยู่กับความเศร้า เกิดการซึมเศร้าเกิดการห่อเหี่ยว จนกระทั่งไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ เพราะทนไม่ไหวกับสภาวะอารมณ์ต่างๆ ใจเรานี่ถ้าไม่ฝึกนะ มันจะกลายเป็นศัตรูของเราที่น่ากลัวที่สุดเลย ไม่มีอะไรที่น่ากลัวเท่ากับใจที่ไม่ได้ถูกฝึก หรือว่าใจที่วางไว้ผิด พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยโจรกับโจรทำร้ายกันหรือว่าศัตรูจองเวรกัน ก็ไม่ก่อความเสียหายเท่ากับจิตที่วางไว้ผิดหรือว่าจิตที่ฝึกฝนไว้ผิดทาง จิตที่ถูกปล่อยปละละเลยนี่ มันสามารถจะกลายเป็นโทษ ซ้ำเติมทำร้ายตัวเราได้ อันนี้คือเหตุผลนะที่เราควรจะฝึกจิตฝึกใจ ปรับเปลี่ยนใจเนี่ย ให้กลายมาเป็นมิตร ให้จิตนี้มาเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร และจิตที่ฝึกไว้ดีแล้วนี่มันก็จะ นำสุขมาให้ อย่างที่พระเจ้าตรัสเนี่ยจิตที่ฝึกไว้ดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ เราฝึกจิตเพื่อให้เป็นที่พึ่งพาอาศัยของเรา ช่วยทำให้เราสามารถพึ่งตนครองตนได้ เมื่อเรามีจิตเป็นที่พึ่งนะมีจิตเป็นมิตรแล้วนี่ถึงเวลาที่เจอความทุกข์ เจอความผันผวนปรวนไปในชีวิตเนี่ย ให้จิตที่ฝึกไว้ดีแล้วนี่มันจะช่วยเราได้มากทีเดียวนะ เช่นเวลาเสียทรัพย์ถูกโกงมันก็เสียแต่ทรัพย์นะแต่ว่าใจไม่เสีย ไม่มีความเศร้าโศกคร่ำครวญไม่มีความคับแค้น ก็ยัง กินได้นอนหลับดี ถูกคนต่อว่าด่าทอ ไอ้คำพูดเหล่านั้นมันก็เหมือนกับทะลุเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ไม่มีความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลย ถึงเวลาเจ็บป่วยนะมันก็ป่วยแต่กายใจไม่ป่วย หรือไม่มีความทุกข์ แถมใจที่ฝึกไว้ดีแล้วนี่มันช่วยพยุงให้ร่างกายเนี่ย ไม่ตกต่ำย่ำแย่มาก แม้จะมีความเจ็บความปวดนะแต่ว่าก็ทุเลาเบาบางเพราะใจเนี่ยเป็นสมาธิ หรือว่าใจนี้รู้จักปล่อยรู้จักวาง มีสติมีความรู้สึกตัว ในยามที่เรายังไม่เจอทุกข์เนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่านะหรือเห็นความสำคัญของใจที่ฝึกไว้ดีแล้ว เพราะเราคิดว่าเนี่ยทรัพย์สินเงินทองหรือว่าสุขภาพรวมทั้งครอบครัว เหล่านี้เป็นที่พึ่งของเราได้ แต่ถึงเวลาที่เราทุกข์จริงๆเนี่ย เจอเหตุร้ายเจอความผันผวนแปรปรวนเนี่ย คนอื่นเนี่ยช่วยเราได้น้อยมากเลยนะ อย่างเช่นคนที่สูญเสียคนรัก อาจจะเป็นเพราะอกหักหรือว่าเขาล้มหายตายจากไป จมอยู่ความเศร้า คนอื่นก็ได้แต่ให้คำแนะนำหรือคำปลอบโยน แต่ไม่ช่วยทำให้เราหายเศร้าได้อย่างแท้จริง หรือว่าเวลาเจ็บป่วยเนี่ยโอ้ ตอนที่ยังสุขภาพดีนี่มันก็จิตใจก็แจ่มใสเบิกบาน แต่พอเจ็บป่วยนี่ใจนี่มันกลับกลายเป็นคนละคนไปเลยนะ ห่อเหี่ยว อันนี้เป็นผลมาจากการที่เราไม่ได้ฝึกจิตเอาไว้ให้ดี ตอนที่ไม่เจ็บไม่ป่วยนี่เราไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะว่าใจนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก แต่พอเจ็บป่วยโดยเฉพาะถ้าป่วยด้วยโรคร้ายนี่ ไอ้ใจที่มันเคยแช่มชื่นเบิกบานนี่มันจะพลิกกลับเลย กลายเป็นใจที่ห่อเหี่ยว ท้อแท้สิ้นหวัง เต็มไปด้วยการคร่ำครวญ ซึ่งยิ่งซ้ำเติมให้เราย่ำแย่เข้าไปใหญ่ อย่ารอให้เหตุร้ายมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราถึงค่อยมาเห็นความสำคัญของการฝึกจิตเพราะตอนนั้นอาจจะสายไปซะแล้วก็ได้ การฝึกที่สำคัญนะ ที่สำคัญคือการฝึกให้มีความรู้สึกตัว ฝึกให้มีความรู้สึกตัว ก็เราจะคลองตัวได้เนี่ยหรือคลองตนได้เนี่ยมันต้อง รู้จักคลองสติ และการที่จะมีสติคลองใจได้เนี่ยนะ ความรู้สึกตัวนี้สำคัญมากเลย สติก็ทำให้มีความรู้สึกตัว และความรู้สึกตัวก็ทำให้สติเนี่ยเข้มแข็ง เป็นที่พึ่งให้กับจิตใจของเราได้ ทุกวันนี้ผู้คนยังให้ความสำคัญหรือตระหนักถึงคุณค่าของความรู้สึกตัวนี่น้อยนะ ถ้าเรารู้สึกตัวได้เมื่อไหร่เนี่ยใจเราก็จะเป็นอิสระได้ง่าย ไม่ว่ามีอะไรมากระทบ ใจก็ไม่กระเทือน ความโศกความโกรธความเครียดแค้น มันก็เข้ามาครอบงำบงการจิตใจเราได้ยาก เพราะความรู้สึกตัวเนี่ยมันจะไม่เปิดช่องให้กิเลสหรือความทุกข์เนี่ยเข้ามาครอบงำจิตใจเราได้ การสร้างความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำให้เป็นนิสัยเลยนะ และที่เรามาปฏิบัติเนี่ยก็เพื่อนี้แหละ เพื่อสร้างสติเพื่อสร้างความรู้สึกตัว ซึ่งเป็นเหมือนฝาแฝดที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราจะรู้สึกตัวได้ก็เพราะว่ามีสติเนี่ย พาใจให้หลุดออกจากความคิดฟุ้งซ่าน พาจิตให้หลุดออกจากวังวนแห่งความคิดและหลุมอารมณ์ กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว สังเกตไหมเวลาเราปฏิบัติเนี่ยนะใจมันลอย มันไหลเข้าไปในความคิดมันตกอยู่ในหลุมอารมณ์ แต่ถ้าพอมีสติระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่หรือมีสติเห็นความคิดและอารมณ์เหล่านั้นเนี่ยนะ จิตมันจะหลุดจากวังวนแห่งความคิดและหลุมอารมณ์ กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวกลับมาอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำ กลับมาอยู่กับการเดินกลับมาอยู่กับการสร้างจังหวะกลับมาอยู่กับการกินข้าวการอาบน้ำการถูฟัน หรือกิจที่เป็นปัจจุบัน เกิดความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้น ไอ้ที่เคยหัวฟัดหัวเหวี่ยงกัดกลุ่มเครียด มันก็กลับมาเป็นปกติ ว่ามีสติเนี่ยดึง มีสติเป็นตาในที่ทำให้ใจเนี่ยมันหลุดจากอารมณ์เหล่านั้นกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ใจพอกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวมันมันก็มันมีที่มั่นนะ มันก็มีที่มั่นที่อารมณ์ต่างๆเข้ามาจู่โจมได้ยาก ให้เรามาปฏิบัติเนี่ยเพื่อมุ่งให้เกิดความรู้สึกตัว ให้เกิดความรู้ตัวนะ แต่หลายคนเนี่ยเวลามาปฏิบัติก็นึกแต่เรื่องของการทำจิตให้สงบ อยากให้จิตมีสมาธิ แต่ถ้าเราฝึกสมาธิชนิดที่เป็นการกล่อมจิตให้สงบ มันอาจจะไม่ได้ทำให้จิตใจเราเปลี่ยนมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าสมาธิแบบนี้เนี่ยจะว่าไปเนี่ยมันเป็นการกล่อมจิตให้สงบเพียงชั่วคราว ที่จริงสิ่งที่สงบชั่วคราวเนี่ยมันรวมทั้งกิเลสด้วย กิเลสตอนที่สงบนะ หรือว่ามันหลับไหลเนี่ยก็ไม่เกิดปัญหาอะไรหรอกแต่พอมันตื่นขึ้นมาสิ อันนี้มันจะสร้างปัญหา มีเพื่อนคนหนึ่งแกมาเล่าว่าเนี่ยแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิมากเลยแล้วก็ชอบสวดมนต์ด้วย แต่มีอารมณ์ร้ายมากเลยเป็นคนขี้โกรธมากเลย แกสงสัยทำไมนั่งสมาธิสวดมนต์มากๆจึงมีอารมณ์ร้าย ขี้โกรธ อันนี้ก็เพราะว่าการฝึกสมาธิของผู้เป็นแม่เนี่ยมันเป็นการคล้ายๆว่ากล่อมกิเลสให้มันสงบ ไอ้ตอนที่กิเลสมันสงบตอนที่กิเลสมันหลับไหลก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่พอมีอะไรมากระทบจนกิเลสมันตื่นขึ้นมานี่เช่นเกิดความหงุดหงิดเกิดความไม่พอใจนี่มันก็จะลุกลามไปเป็นความโกรธได้ เวลาโกรธแล้วก็ไม่รู้ตัว เพราะไม่ได้ฝึกสติไม่ได้ฝึกสร้างความรู้สึกตัวให้มีขึ้น มีแบบนี้เยอะทีเดียวนะขยันนั่งสมาธิ แต่ว่าเป็นคนที่เจ้าโทสะ มีอะไรมากระทบนี่หรือขัดใจไม่ได้เลย เพราะเขาไม่ได้ฝึกให้มีสติให้มีความรู้ตัว อยู่ที่นี่เนี่ยเราฝึกให้รู้ก่อนนะ ไอ้ความสงบความนิ่งนี่ให้มาทีหลัง อย่าไปหวังอยากให้มีความสงบก่อน เพราะถ้าสงบ แต่ไม่รู้หรือไม่รู้ตัวไม่มีสติเนี่ย มันก็จะไปกลายเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ เป็นคนที่หงุดหงิดง่ายเป็นคนที่โทสะง่ายก็ได้ อย่าไปห่วงนะว่าถ้าเจริญสติแล้วความนิ่งความสงบมันจะไม่เกิด มันเกิดแน่แต่มันมาทีหลัง เมื่อมีความรู้ตัวหรือรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ ความสงบมันก็จะเกิดขึ้นตามมา แต่ถ้าเอาความสงบก่อน บางทีกลับไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะว่าเกิดความเครียด เกิดความว้าวุ่นเพราะจิตเนี่ยมันถูกบังคับ มันก็ไม่ยอม มันก็จะเกิดอาการพยศเกิดอาการต่อสู้ขัดขืน หลายคนพอปฏิบัติก็จะบอกว่าเครียด ก็จะบ่นว่าฟุ้งซ่านนะเพราะว่าไปอยากได้ความสงบก่อน แล้วก็ก็เลยไปบังคับจิตให้มันไม่คิด พยายามห้ามความคิดแต่ว่ายิ่งทำยิ่งไม่ได้ผล หรือถึงแม้จะได้ผลนะมันก็เป็นความสงบชั่วคราว พอมีอะไรมากระทบทางตาทางหูทางกายเนี่ย จิตก็พลุ่งพล่านหงุดหงิด เพราะกิเลสมันอาละวาด ไม่รู้วิธีที่จะรับมือกิเลส เพราะไม่มีความรู้สึกตัว อันนี้เขาเปรียบมันกับหินทับหญ้านะ การภาวนาหรือว่าการทำสมาธิเนี่ยถ้าทำไม่ดีมันก็เหมือนหินทับหญ้า หญ้ามันไม่งอก แต่พอยกหินออกมาเมื่อไหร่หญ้าก็งอกก็เติบโตขึ้นมา หญ้าในที่หมายถึงกิเลสนะ อย่าใช้สมาธิไปทับกิเลสหรือไปกล่อมกิเลสให้มันสงบเพียงชั่วคราว โดยที่ไม่รู้วิธีว่าถ้ากิเลสมันตื่นหรือมันอาละวาดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยจะรับมือกับมันอย่างไร ไอ้ตัวที่รับมือกิเลสได้ดีนะคือความรู้สึกตัวคือสติ ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้นี่ก็โดนกิเลสมันเล่นงาน และท้ายสุดกลายเป็นคนที่ไม่สามารถครองตนได้ ถูกกิเลสถูกความโกรธความโศกความเศร้ามันเล่นงานบงการจิตใจ ไม่หยุดหย่อนสักที เพราะฉะนั้นฝึกตนให้รู้จักพึ่งตนให้ได้นะ ให้รู้จักครองตนนะโดยการที่มีสติมีความรู้สึกตัว มีสติครองใจ นะ ที่แรกเราพยายามครองสติก่อนต่อไปสติมันครองใจ เราก็จะครองตนและเป็นอิสระได้ และความสุขความสงบเย็นนะมันก็จะตามมา